เมื่อคืนนี้น้องได้รางวัลทุกคนปายได้รางวัลค่ะ เออเรามีสามรางวัลเนาะปายได้รางวัลแต่นุกไม่ได้แล้วก็คู่ไม่ได้ ก็ยินดีกับน้องพี่พี่ เอฟ ซี ไปให้รางวัล ให้กำลังใจน้องเยอะมากน่ารักมากแล้วมีความขิงมากคนโก้ขิงมากปายก็ขิงบนเวทีค่ะกวักมือเรียกเขาจะให้เขาไปถ่ายรูปให้ได้คือแบบทำอย่างกับงานตัวเองอะเออลูกสาวฉัน feel นั้น คือบุ๋มลงอีกช่องหนึ่งก็เลยมาลงช่องนี้ให้ดูอีกหน่อยเนาะ น่ารักเก็บบรรยากาศแบบว่าที่ช่วงพี่เจี๊ยบไลฟ์ให้พวกเราดูมีความแบบว่าคนโก้น่ารักมาก เออไม่รู้จะพูดยังไงใช้ใช้แต่คำว่าน่ารักมากน่ารักมากความจะถอดเสื้อยังไม่ให้ไปถอดความขิงความแบบ โอ้ยหลายอย่างทุกคนเมื่อคืนนี้แบบว่าน่ารักสุดแต่วันนี้อย่าลืมคอนคู่นะคะ คอนคู่จ้าวันนี้มีคอนนะไปซื้อ stream live ได้ดูความน่ารักของเขาเหอะเก็บบรรยากาศมาให้ดู ไม่ได้เก็บหรอก <laughs> พี่เจี๊ยบเก็บมาให้ดูอืมน่ารัก
นี่เดินนำไปเลยครับเดินนำไปเลยครับ ตรงนี้มีอ่านรับรับรับเดี๋ยวเดี๋ยวมา อ่าเชิญครับ อ่าโอเค ขอให้น้องพักก่อนก่อนนะน้ำก่อนนะครับ
อะไรนะ พี่บอลทำไมชอบแย่งไปอ่ะ ทำไมชอบทำไมแย่งไอ้นี่ไปอ่ะพี่บอล เราอยู่ดีก็แย่งของเราไป
ผมดอกก่อน
มีอันเดียวปะคะ
สองอัน
หนีไปที่ไหน
พูดไปติดกับคนได้รางวัลดิ
นี่ไงมีสองอัน
เอาเหรอ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
สวัสดีคนโก้ครับ
พี่เบสรบกวน
สวัสดีครับ
ติดแล้วครับมีมีมีไลท์มีไลท์มีกล้องเลย
อะไรนะครับมาชวนมาชวนกินเหล้าแล้วไงครับหรือว่าโอ้ยโทษโทษขอโทษขอโทษโทษครับโทษครับ
โคราชโคราชเธอโคราชดิ
อ๋อคนละอันของของหนูอันหนึ่งครับอ่าโอเค
เฮ้ยผมได้ยินคำว่าอะไร
พูดอะไรต่อหน้า
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยพูดไม่ได้เหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวไป
ไปขอบคุณก่อนไป
ไปขอบคุณแล้วก็มาไล่จากตรงนี้ไปตรง
โอเค
โอเค
โอ้ยผมว่าผมจะถอดเสื้อไม่ได้ไหมเนี่ยวะ ถอดเสื้อดีไหมวะพี่ ร้อนมากเลยนะ ฝากก่อนถอดเสื้อดีกว่าวะ ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเรา
ถอดไหมต้อง
เข้าไปรับแล้วไปไปไม่ต้องถอดหรอกเดี๋ยวถ่ายกับรางวัล
เนาะหันมา
นี่ไม่ได้ละคิดเองเองอ่ะครู เอาโอเค โอ้
ไม่ออกอ่ะ
สบายแล้วพี่ เราไม่ได้ฟิกแล้วเราเข้าออกมาข้างนอกเราสบายแล้ว
เกลียดเอลวิสมากเลย
ถ้าเป็นไปได้ผมใส่เสื้อกล้ามได้ผมใส่เลยนะเนี่ย
ใส่ชุดเตะบอล
เออ ถ้าเป็นไปได้ใส่เสื้อกล้ามได้ใส่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รางวัลเดียว ก็ยังงงอยู่ว่า
เฮ้ย
ขึ้นไปอยู่บนเวทีเขาได้ไงวะ
อัญเชิญรางวัลชื่อว่าอะไรนะ โอเชิญรางวัล
แอล จี บี ที คิว Ability
ไหนไหนลองประกาศรางวัลสักหนึ่งรอบครับผม โอ้คอรัดไหม
รายผู้เข้าชิง รางวัล แอล จี บี ที คิว plus Ability
มั่นใจไหมครับ มั่นใจไหมสำหรับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะ ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบครับ
อ่ะ รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล แอล จี บี ที คิว plus Celebrity อะไรนะ
Celebrity
Celebrity อะไรวะเนี่ยเห็นไหม
Celebrity
ถ้าผมไม่จดกูตายแน่นอนเวทีเมื่อกี้
เห็นในซองเมื่อกี้มีแต่ภาษาไทยล้วน
พอภาษาไทยหมายถึงทีมงานเขาพิมพ์ภาษาไทยบ้างเหรอ
ๆเขียนกันแบบเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยแหละครับโอ้โห
ผมโง่ภาษาอังกฤษครับ แต่จริง accent ผมได้นะ
อ่า
ผมเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ทุกคนไม่รู้เฉยๆแต่ทำไมผมถึงเขียนภาษาไทยใส่รู้ป่ะ บางครั้งเราประกาศมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ข้างล่างเยอะแยะเรากลัว accent เรามันพูดไปไปแล้วมันไม่ถูกต้องเราให้เกียรติเขาเราจริงๆเราเก่งนะครับ
อ่า
อายเขาอายเขา
เฮ้ยได้อยู่ เซเลบริตี้แห่งปี
อุ้ยดีมาไม่นี่
นี่
เจ บี แอล โอ้ดีป่ะ
ครับผม
เอ้าอันนี้เขามาชวนเขามาชวนเราไปกินเหล้าหรือเปล่าเนี่ยขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ก็นั่นน่ะสิ สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยกันหรือเปล่าจ๊ะ
เหนื่อย ผมตอบแทนผมรู้
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ฝนตกไหมจ๊ะ ไม่ตกใช่ไหม
แล้วรู้ว่ามีคนปักตะไคร้
มีคนปักตะไคร้ด้วยพี่ป๊อปบอกผมมีคนปักตะไคร้แล้วทั่วตรงเนี้ยตกหมดเลยแต่ตรงเขาปักไม่ตก
น้องน้อง
น้องน้องผมบ๊อบ คนผมบ๊อบ
ไข่มุกไข่มุกเออ
น้องไข่มุก
แม่กอยด้วยเหรอ
แม่กอย
ไม่น่าละพายุจะเข้าเนี่ย
แม่กอยเหรอ
ปักด้วยเลยนะ
เชื่อ
โอ้
พี่อย่าปากนะ เออรู้ตัวดีแล้วดีแล้ว
อันนี้ ทุกๆรางวัลเลยไม่ใช่ว่าแค่แค่รางวัลนี้ทุกๆชื่อที่ทุกๆรางวัลที่มีชื่อพวกเราทั้งสองคนเข้าชิงไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สาขาของนุ๊กธนดลเป็นลูกทุ่งแห่งปีแล้วก็มี
ลูก อ่าลูกทุ่ง อ่านักร้องลูกทุ่งแห่งปี
มีรางวัลคู่จิ้น
คู่จิ้นด้วย
ยอดนิยมแห่งปีด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณ
ครับเมื่อ ผมได้ยินคู่จิ้นแล้วผมอยู่กับน้องที่เชิญรางวัลน่ะ
อ่า
ไอ้น้องสองคนนั้นน่ะพี่ชื่อพี่ด้วยผมนึกว่ามันโกหก พี่ชื่อพี่จริงผมเลยเฮ้ยมึงจะโกหกกูนะ มีชื่อพี่เหรอมีชื่อพี่พี่ไปด้วยพี่พี่วางไว้ก่อนพี่ไปรับก่อนมาเถอะ
อ่า
ผมก็ลุกขึ้นอย่างมันหายกินไปด้วย
อ่า
ผมลุกขึ้นเลยปั๊บเฮ้ยมึงเตรียมตัวพี่จะขึ้นไปรับรางวัลสุดท้ายประกาศชื่อใครก็ไม่รู้กูก็เลยนั่งลง
ปั๊บลุก ประตูประกาศ ไม่ แล้วคราวนี้พี่ทีมงานยืนข้างๆด้วยพอประกาศชื่อคุณจิ้นลุกไปแล้วคราวนี้ผมก็อย่างนี้แหละ
เออ เออเออ
สักพักหนึ่งก็มีคำถามขึ้นมาว่า
ว่า
ไอ้ในจอ แอล อี ดี เนี่ยมันใครวะ
ผมลุกขึ้นเลย อ้าวต่อขอบคุณต่อ
พอเออแล้ว พอพอพอคราวนี้ผมบอกว่าโอ้มีชื่อเราด้วย
ครับ
แล้วคราวนี้คนที่ได้รางวัลน่ะไม่มาคุณคุณบีนคุณเบคคุณเบคอ่ะอ่าก็เลยบอกว่าพี่ครับเขาไม่มาขอรางวัลให้ผมได้ไหมครับ
อ่ะ เหรอ รู้ไหม อันนี้เขาพูดให้คุณฟังนะรางวัลของผมเหมือนกันที่ไรเอาได้ใช่ไหมไลอันได้ละไลอันไม่มา ผมพูดอยู่คนเดียวนะผมพูดอยู่คนเดียว โถเอ้ยขอรางวัลให้เพื่อนผมได้ไหมครับ แล้ว แล้วผมอนาถาตรงไหนรู้ไหมมันนั่งอย่างเงี้ย โอ้ยไลอันไม่มาขอรางวัลให้เพื่อนผมได้ไหมครับ แล้วแล้วมันพูดจบมั้งมันก็หันกลับมา คนที่อยู่ข้างหลังอาจจะเห็นอยู่ผมก็เลยอย่ามาจับ อายเขา ไอ้เราก็อุตส่าห์ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราก็อุตส่าห์เก็บอาการกะว่าจะไม่น่าหลาให้ทุกคนเห็นแล้ว ไอ้เราก็ป่าอย่ามาจับไม่เป็นไรอย่ามาจับ
เออใช่มันทำอย่างนี้เลยไป
แล้วมันก็มาตามอีกนะอืม อย่ามาจับเออ
แต่ไม่เป็นไรดีดีใจแล้วก็
ครับ
ดีใจที่ เราเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นแล้วครับผมอาจจะมีชื่อเข้าชิงก็คือ
ใช่ โอ้ย
เป็นรางวัลที่ ที่บอกว่าต้องคนมีกระแสมากจริงๆได้เข้าชิง
กระซิบทำไมเนี่ย กระซิบอะไรเนี่ย ไม่ผมรู้ โอ๊ยจะหาทำแบบนี้ ไม่ผมรู้ว่าทุกคนน่ะโอ้โห ทุกหยาดเหงื่อเลยไม่ว่าจะเป็นในสาขาที่นุกเข้าชิงในสาขาปลายเข้าชิงและในสาขาเราทั้งสองคนเข้าชิงที่เป็นคู่นะครับ คือทุกคนทุ่มทุนทุ่มใจจริงๆพวกเรารู้นะรู้นะที่ทุกคนโหวตโหวต มากๆเพราะว่าก่อนจะปิดโหวตคือคะแนนโหคะแนนก็ไอ้นี่เลยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมาก
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ขอบคุณที่
ๆอะไรนะ อย่ามาทำอย่างนี้ อยู่เฉยไอ้ไอ้เขา
ไอ้ ไอ้เราก็ตกใจ
แล้วคนเยอะไงทุกคนแล้วมันโอ้ยอย่ามาทำให้อายเขา คือให้มันให้มันเอาหน้ามาเงี้ย เออไม่เป็นไรเพื่อนอย่างนี้ได้นะเดี๋ยวมันไอ้มันสองคนได้ยินไงแต่อันนี้มันโอ้ยให้เพื่อนผมได้ไหมครับแล้วผมโอ้ยอายเขา อ้าวเพื่อนต่อ ผมพูดจากความจริงเฮ้ยใครหุงข้าว
หอมซาลาเปาหอมซาลาเปา ไม่เป็นไร
เอาครับเอา
ครับไม่มีไม่มี
เอาเอาเอา
เอาหิวเนี่ย
เอาไม่ใช่อันสดเหรอ โอ้เย็นหมดแล้วแหละ โหเย็นหมดแล้วแหละ
ดีนะผมกินแซนด์วิชอยู่โต๊ะไปแล้วอ่ะเห็นไหมล่ะ
เขาซัดแซนด์วิชตั้งแต่เข้าไปเลย
ถามเพื่อมารยาทก่อนกินได้ไหมครับเนี่ย
เออถามผม ถามผมด้วยไม่ได้ถามทีมงาน ผมกินแซนด์วิชได้ไหมเนี่ย มานั่งคุยคุยคนเดียวนะ ผมก็เลยว่าเอาเลยเพื่อนไม่ต้องเกรงใจกินเลยเพราะว่าทั้งโต๊ะหรือทั้งหอนี่มีมึงกินคนเดียว กินเถอะ ก็ก็เก๊กอยู่เก๊กประมาณห้านาทีสงสัยทนพิษบาดแผลความหิวไม่ไหว มือหน่อยๆเพื่อนก็ค่อยๆแกะ แล้วก็กินไปกินมากินไปมาก็เลยหมดครับแค่นี้ครับโอเค
แต่มันอร่อยมากครับไม่เชื่อถามพี่โหน่งพี่โหน่งก็กินตีตื้นกันมาติดๆ
ต่อ อะไร เหรอ อันนี้กินอยู่แล้ว กินอยู่แล้วนี่มึงอร่อยมาก อร่อยมากนะเนี่ยวิ่งจะกูแนะนำมึงนะไปไปรับนะไปรับมายานะอร่อยมากนะ รางวัลนี้จริงจังเลย
ก็ขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ support ทุกๆคะแนนหมดเลยรู้ว่ากว่าจะได้แต่ละแต่ละรางวัลมามันยากมากๆแล้วก็มาจาก มาจากความรักมาจากหยาดเหงื่อกับทุกคนเลย เราก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจาก พูดคำว่าขอบคุณเราก็จะเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอขอบคุณที่ทำให้พวกเรา ถือว่าเป็นรางวัลของเราของลูกของปลายของพี่แฟนคลับทุกคนเลยที่ทำให้เราได้รางวัลนี้มาขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
กล่าวอะไรสักนิดหน่อยครับที่
อ๋ออ๋อ
ได้รางวัลนี้มาครับเป็นยังไงบ้าง
ยัง
อันดับแรก
คง
ชื่อรางวัลว่าอะไรนะครับ
แอล จี บี ที คิว พลัส Celebrity แกมากูปือแกมากูปือ ก็ยังคงเป็นเป็นรางวัลที่น่าภูมิใจครับอย่างปายเขาก็บอกว่าเขาได้มันไม่ใช่แค่เขาได้คนเดียวเท่ากับเป็นของ ของของรับค่าจากทุกคนที่มอบให้กับเขารวมถึงนุ๊กด้วยนะ นุ๊กก็ยินดีและดีใจที่เพื่อนนุ๊กได้รับรางวัลตัวนี้คือดีใจกับเขามันมันมันเปรียบเสมือนตัวเขาเป็นรางวัลรางวัลนี้นะครับมันเคยมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาขึ้นไปรับรางวัลรางวัลนี้แหละมั้งใช่ไหมเมื่อปีไหนแหละ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าน้ำตาซึมกับคำพูดของเขานะ เออเขาเขาพูดได้ดีมากๆพูดถึงแม่เบนใช่ไหมในในวันนั้นพูดดีมากๆเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละรวมๆแล้วก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้ได้ร่วมไปประกาศรางวัล
ใช่ครับ
ประกาศรางวัลเป็นชื่อของเพื่อนของตัวเองแล้วก็ได้ไปยืนอยู่หน้าเวทีกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
อืมขอบคุณครับ
คือแบบว่า มันชนะตั้งแต่ในในห้องหอประชุมแล้วไม่มีใครเลยนอกจากเรา เห็นแล้วนี่มันกล้าถือไม้มันกล้า เพราะว่าข้างล่างมีแต่แฟนคลับเราทั้งหมดเลยครับ
เอาแล้วรู้ไงหันกลับไปหาไอ้น้องสองคนนั้น มึงเล่นใหญ่ตามพี่นะ เป็นชื่อเพื่อนพี่ ผมว่าอย่างนี้นะถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูทุกคนจะเห็นมึงเล่นใหญ่มึงเล่นใหญ่ตามพี่นะเป็นเพื่อนเป็นชื่อเพื่อนพี่ไม่ต้องสนใจมึงเล่นใหญ่เลย แล้วมันก็บอกว่าอะไรนะพี่ อะไรนะกำไรอะไรนะมันว่าอย่างเงี้ย สองคนนั้นอ่ะผมก็เลยนั่นแหละผมก็เลยประกาศ ในในอย่างน้อยก็ชื่อเพื่อนผมไงแล้วมันสุดท้ายแล้วผมก็ไปไปโอริโอ นี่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 จะ ไม่มีผู้ใหญ่หลงเหลืออยู่ในห้องผมก็เลยไปไป แต่มีผู้ใหญ่อยู่ ผมก็เลย save ลงนิดนึงก็เลย ก็เลยเก็บอารมณ์นิดนึงนะฮะ
อ่า
เก็บแล้ว รวมๆแล้วนี่คือรางวัลของทุกคนครับยินดีให้กับไปไปอาปรบมือ และที่สำคัญปรบมือให้กับตัวเองด้วยที่ไปไปได้รางวัลนี้มา และตบมือครั้งสุดท้ายที่ผมได้ขึ้นไปเชิญรางวัล และตบมือให้ไปไปที่จะมอบรางวัลนี้ให้ผม อ้าวกลับแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
อ้าวรับช่องก่อนนะ
อันนี้มันคือรางวัลหยาดเหงื่อของทุกคนเลยกว่าจะได้รางวัลนี้มาเขาไลฟ์สดกันหามรุ่งหามค่ำเขาเก็บหอมรอมริบออมเงินแต่ละวันก่อนจะได้วันละหกบาทหกบาทหกบาท
เหรอ เออ เอางี้ได้ไหม
เพื่อที่ให้ได้รางวัลนี้มา
ครับ
วันนี้ไม่กินมาม่าเพราะว่าวันนี้หกบาทจะไปหยอดให้เราหยอดในการโหวต
ไม่เอางี้ได้ไหม
ฮะ
เอางี้ได้ไหม
ทำยังไงครับ
ใครรู้จักร้านทำอันเนี้ย ทำให้ผมสักอันหนึ่ง ไม่คือไม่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  มันไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยผมก็ได้ขึ้นเวทีผมมีรูปบนเวทีแล้วก็เอาไปตัดแปะ
อ่า
ไปเขาถือไปใช่ไหมผมก็ตัดแปะให้ผมอันหนึ่ง
อ่า อุ้ยไม่
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ไม่
นะอันนี้ผมพูดจริงนะ
แต่ตอนขึ้นไปบน
ไม่ล้อเล่น
แต่ตอนผมขึ้นไปบนเวทีเราสลับกันถือนะเพื่อเฟรมมันจะได้ไม่ตก
เออลูกก็ถือแต่ในช่วงไป เอาสาขาเดียวกันเลย แอล ซี เอาเดียวกันเลย เอาเดี๋ยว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 ถ่ายให้นะเดี๋ยวถ่ายข้างหน้าให้นะเพราะมันเหมือนกัน
เริ่มแล้ว เริ่มเป็นวงการมิจฉาชีพแล้ว เดินเข้าไปในบ้านรางวัลเต็มไปหมด
ก๊อปปี้บัส เอาเดียว
โอเค
เอาเดียวเดียวอ่ะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่า ช่อ อ๋อมีช่อดอกกุหลาบแสดงความยินดีจากพี่พลอยโซซิสด้วยครับผม
พี่พลอย ขอบคุณพี่พลอยนะครับ
โซ โอ้
พี่พลอยโซซิสน่ารักที่สุดเลย ไม่น่ารักกันนะ
โซซิซิโซซิซิ
โซซิซิโซซิโซซิซิโซซิโซ
Sleeping Mark
บิวตี้พาร์โซซิ
Sleeping Park อะไร Sleeping Mark
Sleeping Mark โซซิซิโซซิโซซิโซซิ Sleeping Mark โซซิ
มาแล้วโอเคดีนอน
เออ
เอาเอาขอโทษขอโทษ
เอาไปเอายื่นไปอีกเลยมันเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ